ก็ เริ่มเลี้ยงไก่ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมาคือทางกรมปศุสัตว์หรือทาง กรมประชาสงเคราะห์เขา จะหาอาหารเสริมอาอาชีพเสริมให้กับ เกษตรกรที่ว่าปลูกยางพารา เพราะราคายางก็ตกต่ำจึง ให้เกษตรกรเนี่ย หาอาชีพเสริมจึงได้รวมกับกรมปศุสัตว์อำเภอ และก็กรมประชาสงเคราะห์แนะนำให้เลี้ยงไก่ไข่ เรื่องแรกผมก็ได้เลี้ยงมา สามร้อยตัว แล้วก็ได้ รู้สึกว่ามันจะได้ กระจายไข่ให้กับในหมู่บ้านคนจะได้สุขภาพดี ก็เลี้ยงมาเลี้ยงมาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงปศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผมก็ได้เห็นว่ามันไปได้ในการเลี้ยงไก่เพื่อส่งเสริมอาชีพ อาอาอาชีพเสริมที่รายได้นี่ ได้ส่งให้ลูกเรียนผมก็ได้เพิ่มไก่ขึ้นมาเรื่อยๆได้กำไรโดยแต่เราไม่มีหนี้สินไม่ได้กู้ยืมได้กำไรต่อยอดจากการเลี้ยงไก่ จนปัจจุบันนี้ผมมีไก่อยู่สามหมื่นห้าพันตัว แล้วก็ได้หาเทคโนโลยีใหม่ๆที่ลูกส่งลูกให้เรียนลูกก็ได้ได้ไปเรียน เทคโนโลยีแบบทันสมัยขึ้นมาเอามา ประยุกต์ใช้ในฟาร์ม ถึงตอนนี้ผมมีไก่อยู่สามหมื่นห้าพันตัวนี้ลูกก็ได้วัฒนกรรมแบบใหม่ๆเข้ามาควบคุมการเลี้ยงเพื่อได้สู้กับตลาดที่การแข่งขันราคากัน ปัจจุบันนี้ การแข่งขันราคามีระดับสูง ต้องให้มีการไข่ที่ว่ามีคุณภาพ และเปอร์เซ็นต์ไข่ที่ดีกับ อาหารสัตว์ที่ราคาสูงขึ้นทุกวันทุกวันอุปกรณ์การเลี้ยงนี่ ต้องให้เราได้มีไข่เปอร์เซ็นต์ที่สูงและมีไข่คุณภาพ และเราก็ต้องเลี้ยง แบบแต่ว่าไม่เอาเปรียบผู้บริโภค คือราคาก็ต้องเป็นธรรมกับผู้บริโภค ตรงนี้ผมก็ได้ทำมาทำมาทำมาจนว่าลูก ว่าปู่ไปลูกก็ได้ส่งลูกไปเรียนจนว่าได้รับ การเรียนเดี๋ยวว่าจันสูงแล้วก็กลับมาพัฒนาในฟาร์ม โดยเดี๋ยวว่าลูกเนี่ยจะมาเสริมต่อ ต่อการแข่งขันตลาดการหาตลาดเนี่ย รุ่นโบราณหรือว่ารุ่นกระผมทำนี่ มันยังแข่งขันตลาดไม่ไม่ไม่ได้จับเกี่ยวกับเพื่อน กับเกี่ยวว่าก็แข่งขันกันอย่างสูงลูกจึงเข้ามาประสบการณ์แล้วก็ การขยายตลาดจึงเปิดร้านค้าขึ้นเป็นของตนเองถึงสองร้าน ตอนนี้ก็อยู่ได้แต่ว่าเราไม่เป็นหนี้สินและก็ สามารถที่ขายไข่หมดแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย เป็นที่น่าภาคภูมิใจที่ว่าลูกมาเสริมโตและก็ราคา ไข่ก็อยู่ในราคาที่ว่าเป็นธรรม ไม่ตกไปมากเกินไปซึ่งได้มีสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ปากใต้จึงได้จดทะเบียนขึ้นมา ก็ได้ดูแลราคาไข่ตรงนี้ ควบคู่กันผมก็ได้เป็นกรรมการดูแลราคาไข่และดูแลดูแลราคาไข่ในท้องตลาด ติดตาม การขายไข่มาตลอด และดูแล ตรงนี้ ซึ่งลูกได้เป็นกำลังสำคัญที่ว่าน่าภาคภูมิใจ ซึ่งลูกได้เรียนจบมาก็เข้ามาดูแลในความตรงนี้ มาดูแลและก็ ให้ความรู้แก่ เกษตรกรด้วยไม่ใช่เฉพาะความเองแนะนำให้ความผู้อื่นด้วย เพิ่ม การลดต้นทุนตรงนี้เพิ่มต้นทุนแต่ว่าเมื่อการลดต้นทุนครับ เราว่าเพิ่มต้นทุนขึ้นมาแต่ว่าของที่เราได้นี่มันกำไรขึ้นมามากกว่าเดิม และก็มีคุณภาพที่ว่าดีการขายก็อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงแต่เราได้ไข่ที่มี คุณภาพมาก ซึ่งผู้บริโภค จะได้รู้และจะบรรยายให้กับผู้บริโภคว่าการกินไข่ที่มีคุณภาพนี่ มันมีโปรตีนที่สูงมาก ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผมเน้นกับลูกหรือว่ากับเพื่อนเกษตรกรเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงคือปีไหนเราไม่ได้กำไรเราก็เราไม่ต้องลงทุนปีไหนเราได้กำไรเราก็ลงทุนพอเศรษฐกิจพอเพียงนี่ผมคิดว่ามันจะดีมากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าประทานมาให้ประสบนิกรเนี่ยดีมากๆเราว่าเศรษฐกิจพอเพียงเราคิดว่าจะไปได้หมดไม่ว่าสินค้าเปลี่ยนแปลงไปบันบือเศรษฐกิจพอเพียงนี่จะมา ดูแลกับประชากรหรือกับ ประชาชนคนไทยของเราเนี่ยอยู่ได้ถ้าปฏิบัติตามที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า บอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงดีที่สุด ทำใจสินค้าจะแปรปรวนจะผันแปรผันเปลี่ยนเราอยู่กันได้เราไม่มีหนี้สินเราทำงานกันได้การเลี้ยงไก่ก็เหมือนกันถ้าเรารู้จักเศรษฐกิจพอเพียงไม่ต้องไปหาโปรเจกต์มาลงทุนขนาดสูงครับ ต้องไปได้เรื่อยๆ ไปได้เรื่อยๆเราไม่ต้องว่ามาทุ่มเงินเป็นก้อนเป็นก้อนลงไปนี่มันเสี่ยงต่อกันนั่นแต่ถ้าเราจะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราได้กำไรมา มากปีนี้เราก็ลงทุนต่อไปอีกแล้ว เราไม่ได้เราไม่ได้กำไรแต่เราก็จะหยุดเบรกไปแค่นี้พอเราได้กำไรเราก็ลงทุนไปอีกแล้วเราต้องคือไปทีละนิดทีละนิดนี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่ เลี้ยงครอบครัวอยู่มีความสุข ไม่มีความทุกข์ไม่มีเดือดร้อน ไม่สร้างผู้อื่นให้เดือดร้อนเพราะเราไม่ได้กู้หนี้ยืมสินเราก็อยู่แบบสบาย